สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาประถอดนะครับถอดในเรื่องของ นะครับชุดนะเกียร์ของ นะครับดีม ร้อยสิบสี่นะครับเป็นดีมตูดมนนะครับ เราจะไม่มาวิธีการถอดนะครับ ดูเพราะว่านักเรียนยังไม่เข้าใจในเรื่องของวิธีการถอดนะครับ เราก็เลยจะมาถอดนะขั้นตอนการถอดกันนะครับ ว่าขั้นตอนการถอดเป็นไงนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ คือ เราถอดชุดคลัตช์ออกแล้วเพราะใบงานชุดคลัตช์เราเราได้ถอดไปแล้วนะครับ เรามาในเรื่องของชุดเกียร์นะครับ ของรถดีมนะดีมร้อยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะให้เราถอดชุดปั๊ม ปั๊มมันเราเลื่อนออกกันนะครับ มีน็อตอยู่สามตัวหนึ่งสองสามนี่นะครับถอดออกก่อน คลายก่อนนะครับ เริ่มคลาย ถอดน็อตสามตัวนี้นะครับ ถอดนี่เสร็จนะครับ มามาวางเรียง ไปนะครับ ถอดแหวน แหวนตัวรอง ใส่ถุงมือนะครับออกยาก แหวนรองตัวนี้นะครับ บางครั้งเราต้อง ใส่ถุงมือมันไม่ถนัดนะครับ มันหยิบยากเราต้องถอดถุงมือก่อน แต่เราต้องสวมนะครับถุงมือเพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะอะไรบางส่วนมัน ค่อนข้างที่จะ คมนะครับทำให้เกิดอันตรายกับมือเราได้ นะครับ ถอดชุดแหวนนะครับ แหวนมีอยู่สามตัวนะครับ เมื่อกี้ผมถอดตัวด้านล่างสุดนะครับ แหวนพลาสติกรอง ตัวชุดคลัตช์ นะครับ ตัวเผาคลัตช์นะครับ ต่อไปเป็นแหวนตัว ตัวที่สองนะครับ มันจะมีด้านเอาอยู่ เวลาสวมเข้าไปมันจะล็อกนะครับ เดี๋ยววิธีประกอบผมจะประกอบให้ดูอีกทีนึงแหวนตัวที่สามนะ หันลง หันลงไปอย่างนี้นะครับ เราถอดออกมาละ นะครับ ต่อไป นะครับ ถอด นะครับ ชุดนะครับ สปริงคันสตาร์ทนะครับ สปริงคันสตาร์ทมันจะมีแหวนล็อก แหวนล็อกตัวนี้อยู่นะครับ ให้เราใช้คีมทางทางออก ทางออกเสร็จเราก็ จะประมาณนี้แล้วก็งัดอย่างนี้ขึ้นนะครับ งัดตัวสปริงกันดีดกลับคันสตาร์ทขึ้นงัดงัดแล้วก็ถอดชุดล็อกนี้ออกมาเลยถอดสปริงออกมานะครับ ถอดเสร็จก็เรียงนะครับ เอาต่อไป นะครับ ถอดชุด สปริงกดคันเกียร์นี้ออก นะครับ โดยใช้ประแจหกเหลี่ยม แจหกเหลี่ยมนะครับหมุนตัวนี้ออก ตัวนี้นะครับเป็นตัวล็อกเฟืองดาวเกียร์นะครับ ถอดอย่างนี้เลยนะครับ หมุนออก เอานะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดดาวเกียร์นะครับเอาตัวทีเบอร์สิบนะครับ เสร็จแล้วครีม ครีมมาล็อกอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วครีมปากแหลมนะครับแล้วก็ขัน นำเข็มนะครับ ดาวเกียร์ แล้วต่อไป ถอด ตัวคันเกียร์ออกนะครับคันเกียร์ คันเกียร์นะครับเพราะ ตัวนี้จะออกยากหน่อยเพราะว่าสปริงคันเกียร์ไอตัวคันเกียร์มันคดนะครับ รุนแรงมาก นะถอดมาเลยนะครับ ถอดเสร็จก็จะเป็น มือเกียร์ อย่างนี้นะแล้วกลับด้านนะครับกลับด้าน มาด้านนี้นะครับด้านที่ ชุดจานไฟนะครับ ใช้ตัวที่เบอร์แปดขันน็อตนะครับคลายน็อตนะครับให้ขันคลายทะแยงกันนะครับ คลายก่อนนะครับในการคลาย น็อตเบอร์แปดทุกตัวนะครับคลายทะแยง คลายทะแยง เสร็จแล้วก็ทำการถอด น็อตเบอร์แปดเลยนะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ใช้ในการสอบนะครับการถอดประกอบเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ นะครับดรีม สี่ร้อยนะครับรุ่นนะรุ่นตูดมนนั่นแหละครับเอาง่ายๆนะครับ ก็ถอดออกมา ถอดน็อตทุกตัวนะครับ เป็นขั้นตอนการถอดนะครับที่จะแจกแจงให้นักเรียนดูนะครับเพราะว่าส่วนมากนักเรียนจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับ วิธีการถอดที่ถูกต้องถอดตามขั้นตอนที่ครูสอนเลยนะครับ ถอด ถอดแยก นะถอดเสร็จแล้วเราจะไม่ออกทางนี้นะครับเราจะกลับด้านออกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งเดิมที่เราถอดเมื่อกี้ ใช้ค้อนมันจะมีตัวให้เคาะอย่างนี้นะค้อนเคาะเบาๆนะครับ ค้อนเคาะออกนะครับเราจะไม่ห้ามนะห้ามเด็ดขาดใช้ในการงัดเพราะว่าพวกนี้นะครับ นะครับอะไรพวกนี้มันเป็นอลูนะครับแข็งเป็นอลูถ้าเรางัดมันจะทำให้บิดเบี้ยว นะมันก็จะรั่วไหลได้ห้ามนะครับใช้ค้อนเคาะค้อนยางนะครับเคาะ แล้วก็กดตัวเขา เขาคัด ลงไป ครับ ก็แยกออกมา วางเรียง นะครับถอดมาปุ๊บเราจะเห็น นะเป็นอย่างนี้นะครับชุดเกียร์นะครับเข้ามาใกล้ๆ ชุดเกียร์นะ ถอดมาแยกมาปุ๊บ อันดับแรกให้ถอด <coughs> ตัวคันสตาร์ทคันสตาร์ทก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ สมมติถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนถ้าคันสตาร์ทมันรูดเราก็ถอดแค่ตัวนี้ออกมาแค่นั้นเอง นะครับยกมันตัวให้กูไป เออ นะครับ ต่อไปในการถอดนะครับแยกตัวเขาข้อเหวี่ยงออกเขาข้อเหวี่ยงออกง่ายหน่อยนะครับเป็นเครื่องที่ใช้ในการสอนถอดประกอบ นะครับถ้าเป็นเครื่องจริงเราก็ต้องใช้ค้อนเคาะหรือว่าไปอัดไฮดรอลิกออกนะครับ เอาเหวี่ยงออกไปแล้วนะต่อไปถอดชุดเกียร์เฟืองเกียร์สี่ออก นะครับด้านเพลาคลัตช์ นะครับ จะมีแหวนอยู่หนึ่งตัวนะครับ แหวนตัวนี้ลองอยู่ด้านล่างนะครับแหวนตัวทองแดง ต่อไปนะครับ ถอดเฟืองเกียร์สี่ด้านเพลาขับ ไอ้เพลาสเตอร์นะครับขออภัยนะครับเพลาสเตอร์เมื่อกี้เพลาขับเพลาคลัตช์เอาละ ก็จะมีแหวนตัวนี้ นะครับล็อกอยู่ แล้วตัวนี้สามารถออกไปล้างทำความสะอาดได้มีตัวล็อกตรงนี้นะครับเดี๋ยววิธีประกอบผมก็จะสอนประกอบอีกที นะครับ เอาเฟืองเกียร์สามออก นะเฟืองเกียร์สามก็จะมีแหวนรองด้านบนนะครับมีสองตัวรองด้านล่างสองตัว ขนาดประมาณนี้นะครับ ต่อไปถอดชุด เพลาคลัตช์ออกโดยการยกหมุนนะครับหมุนหมุนตัวนี้นะ หมุนกระปุกเกียร์นะครับให้ก้ามปูยกขึ้นมานิดนึง เสร็จแล้วขยับ ออกดึงชุดเพลาคลัตช์ออกนะเพลาคลัตช์ก็จะมีคลิปล็อกนี้อยู่นะครับเราจะไม่ถอดนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ซ่อม ถ้าสมมติเราซ่อมเราเปลี่ยนเฟืองเกียร์เราก็ถอดนี่แยกได้เลยนะครับ เอาถอดเรียบร้อยถอดชุด ต่อไปก็เป็นชุดกระปุกเกียร์กับ เฟืองนะครับ นะครับเป็นเฟืองสเตอร์นะครับออก นะครับชุด กระปุกเกียร์ก็ยันตามมีมีก้ามปู นะครับเฟืองเกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่ง ก้ามปูตัวที่สองนะครับ นี่นะครับ ก็ เรียง ปุ๊บ มีแหวนหนึ่งตัวนะครับ แล้วมีบูทรอง หนึ่งตัว เฟือง เฟืองเกียร์หนึ่งนะครับนี่เป็นเพลา เพลาสเตอร์นะครับ ก็ถอดมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้หมด นะที่จริงเราต้องขูดประเก็นให้หมดนะครับขั้นตอนการถอด ล้างทำความสะอาดส่วนประกอบทั้งหมดเอามาเรียงเพื่อจะเตรียมตัวในเรื่องของการประกอบต่อไป ก็จะประมาณนี้ครับ